ปัญหาเรื่องปัจจัยสี่ ในสมัยพุทธกาลนั่น ก็เป็นอันว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยเราเปิดโอกาสหรือเราอนุญาตให้สิ่งอื่นๆนอกเหนือปัจจัยสี่เข้ามาเกี่ยวข้องได้มากยิ่ง
สิ่งอื่นๆคืออะไรหมายถึงอะไรอยากจะทราบ
นี่ครับเครื่องเนี่ยพวกไอ้เครื่องยนต์กลไกสมัยใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้
เมื่อพูดถึงปัจจัยสี่ ตามปกติก็เป็นเรื่องทางร่างกายทางวัตถุ เรื่องเครื่องนุ่งห่มเรื่องอาหารเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องยาแก้โรคมันเป็นอุปกรณ์หรือเป็นปัจจัยแก่เรื่องทางวัตถุเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกเขาทำให้มันก้าวหน้าขึ้นมันก็ช่วยส่งเสริมปัจจัยสี่ทางวัตถุที่มันต้องไม่ต้องนึกให้ดีว่าไอ้ปัจจัยทางวิญญาณมันต้องการอย่าง เมื่อพูดว่าปัจจัยสี่ต้องเป็นเรื่องทางร่างกายชีวิตในด้านร่างกายยังไม่ใช่ในด้านจิตด้านวิญญาณ มันจึงพูดได้โผงผางเลยว่าการที่มนุษย์ ได้แต่เพียงปัจจัยสี่นั้นไม่ทำให้มนุษย์ดีกว่าสัตว์เดรัจฉานกี่มากน้อยถ้าทำผิดวิธีจะทำให้เป็นสัตว์เดรัจฉานยิ่งขึ้น ก็ไปหลงในปัจจัยสี่ ถ้ามนุษย์จะเป็นมนุษย์ให้สมบูรณ์ หรือให้ยิ่งขึ้นจะต้องมีปัจจัยที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดมาช่วย หรือถ้าเราจะไม่เอามาเข้าแถวกันเราก็ต้องนับเป็นปัจจัยที่หนึ่งที่สองที่สามใหม่ชุดหนึ่งคือเป็นปัจจัยในทางจิตทางวิญญาณ ปัจจัยสี่ที่โลกรู้จักและขวนขวายกันแล้วก็เอาใจใส่กันเต็มที่นั่นเป็นเรื่องทางวัตถุทางร่างกาย ทำได้ดีที่สุดก็เป็นเพียงอยู่ดีกินดี พอเผลอตกไปเป็นทาสของมันก็มีจิตเลวจิตตามจิตต่ำ และเป็นมูลเหตุของการเบียดเบียน นั่นจึงว่าระวังให้ดี ปัจจัยสี่นั่นเป็นทั้งโทษ และทั้งคุณ ถ้าเรามีปัจจัยที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดสำหรับจิตสำหรับวิญญาณ มันก็ต้องแปลกตรงกัน คือเป็นเรื่องสนับสนุนให้จิตใจ เป็นไปในทางที่เรียกง่ายๆว่าสะอาดสว่างสงบ สามคำนี้เป็นความมุ่งหมาย ของพุทธศาสนาหรือย่อมาจากความมุ่งหมายทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ความสะอาดคือความบริสุทธิ์ไม่มีความชั่วไม่มีความลับ ความสว่างคือรู้สิ่งที่มนุษย์จะต้องรู้อย่างสมบูรณ์ที่ควรรู้ ความสงบนี่ก็หมายถึงสงบสุข ส่วนบุคคลส่วนสังคม ถ้าจิตใจไม่เป็นไปเพื่อความสะอาดสว่างสงบแล้วเรียกว่าความเป็นมนุษย์ไม่สมบูรณ์ไม่ก้าวหน้าไปถูกทาง ที่ปัจจัยสี่อย่างที่เขาหลงไหลกันอยู่ในโลกเวลานี้ ไม่มีอำนาจคุณภาพที่จะช่วยส่งเสริมจิตใจสะอาดสว่างสงบ เพียงแต่มีชีวิตอยู่ได้ ตามปกติ ที่ผู้ที่ชีวิตชนิดนี้ยังไม่แน่ว่าจะมีจิตใจสะอาดสว่างสงบยังเรียกว่าไม่พอไม่จะก้าวหน้าทางจักรกลเท่าไรไปส่งเสริมปัจจัยสี่ได้มากเท่าไรไม่เป็นเครื่อง รับประกันว่าโลกนี้จะมีความสงบสุข และจะมีทางที่จะเป็นไปในฝ่ายวุ่นวายมากที่จะ ปกติเพราะยิ่งก้าวหน้าก็ยิ่งทำให้หลงไหลเพลิดเพลินเกินความจำเป็น ในเรื่องเกินความจำเป็นนี่จะฝากไว้ให้ทุกคนจำไว้ด้วยว่า ถ้าแสวงหาเกินความจำเป็นได้มามีไว้ครอบครองกินอยู่ใช้สอยเกินกว่าความจำเป็นต้องถือว่าเป็นคนทำบาป ส่วนเกินความจำเป็นจะเป็นความโง่ความเข้าใจผิดและจะเป็นความบาป เสมอไป และเป็นมูลเหตุของ ความวุ่นวายความเบียดเบียนต่างๆในโลก นั้นเราจะต้องรู้ความพอดีในการที่จะทำอะไรขึ้นมาให้ก้าวหน้าในทางวัตถุ ถ้าทำขึ้นมามากเกินก็ต้องควบคุมไว้ให้ได้อย่าให้มา ใช้สอยเกินกินอยู่เกินอะไรทำนองนี้ ที่เขามีความคิดกันว่า ต้องให้ปากท้องอิ่มสบายแต่ก่อน จิตใจจึงจะดีนั่น ฟังดูแล้วแม้แต่พวกที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ก็ยังคิดอย่างนั้นพวกคอมมิวนิสต์ก็ถูกหาว่าคิดอย่างนั้น แต่พวกที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ก็ยังคิดอย่างคิดว่าให้ปากท้องอิ่มแต่ก่อนจิตใจจึงจะดี นั่นจึงอยากจะพูดว่าทั้งคอมมิวนิสต์และไม่ใช่คอมมิวนิสต์ที่มีความคิดอย่างนี้ ยังเดินคนละทางกันกับพระพุทธเจ้า เราจะต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้ให้พอดีคือถ้าที่จะอยู่เป็นผาสุกทางร่างกายแล้วก็ช่วยโอกาสที่เราอยู่เป็นผาสุกนี่สาทางจิตทางวิญญาณเพิ่มขึ้นอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดของมนุษย์เพราะส่วนเนื้อใน ร่างกายเป็นเพียงเปลือกนอกแม้จะสมบูรณ์ สวยสดงดงามอย่างไรมันก็เป็นเรื่องเปลือก เรื่องจิตใจจะ สมบูรณ์สวยสดงดงามนั้นต้องด้วยธรรมะ ถ้าในร่างกายที่มีจิตใจสวยสดงดงามนี่จึงจะเรียกว่า สมบูรณ์ทั้งเปลือกและทั้งเนื้อในความเป็นมนุษย์นั้นสมบูรณ์มนุษย์ที่สมบูรณ์อย่างนี้มีอยู่ในโลกจึงจะทำโลก ให้มีสันติภาพได้ถ้ามีแต่มนุษย์เปลือกคือสมบูรณ์แต่ทางเปลือกทางเนื้อในไม่สมบูรณ์หรือกลับเป็นของผิดของร้ายได้แล้ว ไม่มีทางที่จะทำโลกนี้ให้มี สันติภาพได้ ให้จะเจริญในวัตถุเครื่องจักรเครื่องกลหรือยิ่งไปกว่านั้นก็อะไรก็มีแต่จะยุ่งยากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เนี่ยความรู้สึกเกี่ยวกับปัจจัยสี่มีอยู่อย่างนี้